โครงการสุขาดีมีความสุข โรงเรียนบ้านหินดาด ตำบลหินดาด อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา เขต สอง สะอาด ห้องน้ำโรงเรียนเราสะอาด ไม่เป็นคราบสกปรก ไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค มีแสงสว่างเพียงพอ พื้นห้องน้ำแห้งสะอาด ช่วยป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในห้องน้ำได้ สะดวก เรามีห้องน้ำสำหรับเพศชายและเพศหญิง ประตูห้องน้ำแข็งแรง กลอนประตูที่ล็อกได้ง่าย ปลอดภัย มีน้ำประปาที่เพียงพอต่อการใช้งาน สบาย ที่นี่ครูนักเรียน และผู้ปกครองสามารถใช้ห้องน้ำร่วมกันได้ โดยไม่แบ่งแยก เพราะห้องน้ำที่ดีสะอาดและปลอดภัย คือคุณภาพชีวิตดีๆ ขั้นพื้นฐานที่ทุกคนควรได้รับ สบายใจทุกครั้งที่ได้ใช้ สุขลักษณะ มีสบู่เหลวล้างมือพร้อมใช้งานตลอดเวลา ถุงและถังสำหรับทิ้งผ้าอนามัยที่อยู่ในสภาพดี หยิบใช้ง่าย ปลอดภัย ปลอดเชื้อ สวยงาม ห้องน้ำโรงเรียนเราจัดบรรยากาศให้น่าใช้ จัดตกแต่งห้องน้ำให้สวยงาม